สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาดาม2พระบ้าน พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันได้เลยค่ะ ที่ 093-325-3888 093-325-3888 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการ มีบริการเก็บเงินปลายทางกันด้วยนะคะ วันนี้นะ ทางช่องมาดาม2พระบ้านมาใน EP ที่ 763 ค่ะ EP ที่ 763 แล้วนะคะ ราคาเดียว ราคาแบ่งปันกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ราคาองค์ละ 600 บาท ราคาองค์ละ 600 บาทค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องขออนุญาตพี่ๆแจ้งกติกาทางช่องของน้องก่อนนะคะ สมมติว่าพี่ๆท่านไหนสนใจที่จะปิดพระรายการที่ 20 นี้ รบกวนพี่ๆนะคะ แจ้งกับทางน้องได้เลยค่ะ ว่าสนใจปิดพระรายการที่ 20 EP ที่ 763 นะคะ แจ้ง EP กับหมายเลของค์พระที่พี่ต้องการจะปิดให้กับน้องด้วยค่ะ เพื่อความสะดวก และรวดเร็วในการจัดส่งจะได้ไม่มีการผิดพลาดกันนะคะ กติกาง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยค่ะ <coughs> วันนี้นะคะมีมาทั้งหมด 28 รายการด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันยาวๆเลยนะทีเดียวเลย เนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่ 1 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดมาพร้อมกล่องพร้อมตลับเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ กล่องเก่าๆกล่องเดิมๆ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตเนื้อโลหะสีทองสภาพดี หน้าตาชัดเจนนะคะ เม็ดตาสวยๆ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เห็นเส้นเหรียญดูดีเลยค่ะ เหรียญคมเหรียญสวย ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้ เนี่ยนะคะ สภาพดี ขอบข้างเป็นแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 1 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีด มีคราบเบ้าติดมาให้เห็นชัดเจนเลย ไม่ทราบรุ่นค่ะ ไม่ทราบรุ่น ไม่ทราบปีสร้าง สวยๆนะคะ เดิมๆ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ มีคราบเบ้าติดมา สภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้นะคะ เดิมๆ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 2 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 เป็นเขี้ยวแกะเสือนะคะ ด้านบนเป็นเสือด้านล่างเป็นปลัดขิกแบบนี้ สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ มีรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะทั่วทั้งองค์ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ สภาพดี เห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะทั่วทั้งองค์ ถักลวดเก่าๆมาด้านบนแบบนี้เลยนะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อรายการที่3นี้600บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่4เป็นพระกิ่งปวเลศเนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนัก องค์นี้นะคะจะเป็นพระกิ่งปวเลศเนื้อโลหะสีทองสวยๆมีน้ำหนัก ทองสุกทองสว่างเลยนะคะมีคราบแก่ทองให้เห็นชัดเจนเลยทั่วทั้งองค์ เนี่ยนะคะจะมีคราบแก่ทองสวยๆชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ใต้ฐานมีโค้ดแบบนี้นะ มีเสียงกิ่งกังวานรายการนี้นะคะรายการที่4 600บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่5รายการที่5นี้นะคะเป็นพระกิ่งไม่ทราบกุ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะมีร่องรอยของการลงรักปิดทองเก่าๆ เนี่ยนะคะมีร่องรอยของการลงรักปิดทองเก่าๆสภาพดีเลยเนื้อแห้งๆผิวแห้งๆด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหราเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่5 600บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่6รายการที่6นี้นะคะเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยององค์นี้น้องจะได้มาพร้อมซองเก่าๆซองเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะน้องได้มาพร้อมซองเก่าๆซองเดิมๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน องค์นี้จะเป็นเนื้อผงพลายค่ะ สวยๆเลยนะคะสภาพดี เนี่ยนะ เนื้อผงพรายนะคะสวยๆสภาพดีด้านหลังฝังตะกรุดทอง3ดอกแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่6 600บาท พระขุนแผนหลวงปู่ทิมเนื้อผงพรายฝังตะกรุดด้านหลัง600บาทนะคะรายการที่6ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่7แล้ว รายการที่7นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชไม่ทราบกุนะคะเป็นการหล่อเก่าๆหล่อโบราณมาแบบนี้เลย สภาพดีนะคะสภาพดี หน้าตาท่านยังคงเห็นชัดเจนอยู่นะคะสวยๆเดิมๆ เนี่ยนะคะไม่ทราบกุเลยค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลัง ตรงใต้ฐานนะคะจะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะใต้ฐาน มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับค่ะพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยรายการนี้รายการที่7 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่8แล้วนะคะ รายการที่8นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปี69ค่ะ เนื้อโลหะสีเงินหน้ากากทอง เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุย เป็นเหรียญปี69เนื้อโลหะสีเงินหน้ากากทองค่ะสภาพดี สวยๆเลยนะคะเหรียญคมเหรียญสวย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะด้านหลัง เนี่ยนะคะหลังยันสวยเลย เนี่ยนะคะขอบข้าง เหรียญคมเหรียญสวยนะคะรายการนี้รายการที่8 600 บาท เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ600 บาทค่ะรายการที่8รายการต่อไปค่ะรายการที่9รายการที่9นี้แล้วนะคะเป็นเหรียญภูมิพลเนื้อโลหะสีเงินค่ะ เหรียญกลมนะคะเหรียญกลมเหรียญใหญ่ เนี่ยนะ เนี่ยนะคะเหรียญภูมิพลนะคะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงิน ด้านหลังจะเขียนว่าราชรุจิยาค่ะสภาพดีสภาพสวยเลยนะคะ เนี่ยนะคะขอบข้างก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะขอบข้างเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเลยค่ะรายการนี้นะคะรายการที่9 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้ออัปปาก้า สวยเดิมค่ะสวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยหน้าตาท่านชัดเจน เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้ค่ะ เส้นเหรียญสวยๆสภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะคะขอบข้าง เหรียญนี้เหรียญคมเลยนะคะเหรียญคม หน้าตาชัดเจนเลยค่ะเส้นเหรียญสวยๆนะคะ รายการนี้ค่ะรายการที่10 600 บาท เนี่ยนะคะ600 บาทค่ะรายการที่10รายการต่อไปค่ะรายการที่11แล้วนะคะรายการ11เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้อโลหะสีทองค่ะรายการนี้ เหรียญสวยสภาพดีนะคะหน้าตาท่านยังเห็นชัดเจนอยู่เลยเม็ดตาขึ้นเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทอง เส้นเหรียญสวยๆด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างขอบข้างจะเป็นแบบนี้นะคะขอบข้าง สภาพดี รายการนี้รายการที่11 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่12นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกัน <coughs> เหรียญนี้นะคะ เป็นรายการที่12เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปี2469เนื้อทองแดงรมดำลงยาสีหน้ากากทอง ออกวัดพญาตนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันออกวัดพญาตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวยๆเลยค่ะ เม็ดไข่ปลาเลี้ยงสวยแบบนี้เลย นะคะ สภาพดีด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ หลังยันสวยนะคะ รายการนี้ เดิมๆเลย ขอบข้างนะคะ ขอบข้างดูดี เนี่ยนะ ขอบเขาสวยเลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปี2469เหรียญเนื้อทองแดงรมดำลงยาสีหน้ากากทองรายการนี้ รายการที่12 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่13เป็นเหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำเนื้อโลหะสีทอง เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ ออกวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองสภาพดีสภาพสวย ตัวเหรียญนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้มาค่ะ ด้านหลังจะเขียนว่าทำน้ำมนต์แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่13 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่14เป็นเบี้ยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ เบี้ยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อหุ้มด้วยกรอบเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยนะคะ หุ้มด้วยกรอบเนื้อโลหะมีน้ำหนักสวยๆแบบนี้เลย ขนาดผู้หญิงคล้องกำลังสวยเลยนะคะ รายการนี้ เนี่ยนะ มีเสียงด้านในค่ะ มีเสียงด้านใน รายการนี้นะคะ รายการที่14 600 บาท เบี้ยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ600 บาทนะคะ รายการที่14รายการต่อไปนะคะ รายการที่15แล้ว นะคะ รายการที่15นี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ออกวัดบางคลานไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักมีคราบน้ำทองนะคะ ชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สวยๆเดิมๆเลยนะคะ มีคราบน้ำทอง สภาพดีเลยค่ะ สภาพดี ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ตรงใต้ฐาน รายการนี้นะคะ รายการที่15 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่16นะคะ รายการที่16นี้เป็นพระปิดตา พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง มีร่องรอยของการลงรักปิดทองถักเชือกเก่าๆเลยค่ะ สภาพเก็บดีมากๆเลย นะคะ รายการนี้ สภาพสวย สภาพเก็บดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ สวยเลยนะคะ สวยเลย มีร่องรอยของการปิดทองลงรักเก่าๆด้วยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 16 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 แล้วเนาะ เหรียญนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อโลหะสีทอง เนี่ยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะ เหรียญเนื้อโลหะสีทองสภาพดี เส้นเหรียญสวยๆ หน้าตาท่านชัดเจนเลยค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้เขียนปี 2511 ตัวเหรียญเป็นปี 2511 นะคะ สภาพดี ขอบข้างค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 17 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่นค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อลุ่นนะคะ สวยๆ สภาพดีดูดีแบบนี้เลย เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทอง
รับเหมาช่วง
เส้นเหรียญสวยๆเลยนะคะ สภาพดี ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ สวยเดิมสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ
งานได้มาแบบว่า นิดนึง ของเราเหมือนนิดนึงได้มานิดเดียวจ่ายค่าลูกน้องหมด
เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้นะคะ รายการที่ 18 600 บาท
เบาหวานความดัน
รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินค่ะ องค์นี้นะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อชินแห้งๆ เนื้อชินเก่าๆ สภาพดี
ร้อนมากแต่ว่าสภาพ
ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง
ความดัน
สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชิน ตรงใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ก่อนเละ
รายการนี้นะคะ รายการที่ 19 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นี้ค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 องค์นี้นะคะ จะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 เนื้ออัปปาก้าสีสวยค่ะ สภาพดี สวยเดิมสภาพดีนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้
ตอนนี้ไม่เข้าโรงพยาบาล
เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ มีเสียงกิ่ง รายการที่ 20 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 20 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 แล้ว เป็นพระยอดธงเนื้อโลหะสีทองค่ะ รายการนี้ เนี่ยนะ เป็นพระยอดธงนะคะ เนื้อโลหะสีทองสวยๆ สภาพดีดูดีแบบนี้เลย
ผมก็กินผมก็ไปกินตอนสี่มันก็กิน
สวยเดิมสภาพดีนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนัก ทองสุกทองสว่าง มีคราบแก่ทองให้เห็นชัดเจนเลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ ตรงใต้ฐานก็จะมีการตัดก้านช่อยาวแบบนี้นะคะ
เที่ยงไปดูงาน
สวยๆเดิมๆ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 21 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นมาพร้อมกล่องเก่าๆ กล่องเดิมๆ องค์นี้นะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลย สวยค่ะ สวย เหรียญคม เหรียญสวย เจ้าของเดิมเขาเก็บดีค่ะ องค์นี้ ตัวเหรียญนะคะ จะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินหน้ากากทองปี 2469 เหรียญคม เหรียญสวย หน้าตาท่านชัดเจน ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ
เฮ้ยถือว่าถูกนะตอนผมไปเข้า ใช่ตอนผมไปเข้ามาประเทศนี่เอา
รายการนี้นะคะ รายการที่ 22 600 บาท
โตมันไม่ได้ติดนะผมรั่ว
เหรียญหลวงพ่อกั่นปี 2469 เนื้อโลหะสีเงินหน้ากากทองมาพร้อมกล่องพร้อมตลับเดิมๆเลยนะคะ 600 บาทค่ะ รายการที่ 22 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 แล้ว <coughs> รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งเนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนัก องค์นี้นะคะ จะเป็นพระกิ่งเนื้อโลหะสีทองสีสวยมีน้ำหนัก ทองสุกทองสว่างทองสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สภาพดีนะคะ สภาพสวย เนี่ยนะ ตรงใต้ฐานนะคะ จะเขียนว่าปวเรศ เสียงกิ่งกังวานเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 23 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 รายการที่ 24 นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2482 เนื้อโลหะสีเงิน เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญปี 2482 เหรียญเนื้อโลหะสีเงินค่ะ สภาพดี เหรียญคม เหรียญสวย คราบกุคราบเก่าที่เหรียญยังคงเห็นชัดเจนอยู่นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เนาะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้ รายการนี้นะคะ รายการที่ 24 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 24 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์เนื้อโลหะสีรุ้ง เนี่ยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีรุ้งสีสวยเลยค่ะ สภาพดี ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ สวยเดิมสภาพดีดูดีแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะสีรุ้ง รายการนี้นะคะ รายการที่ 25 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 25 สภาพดีสภาพสวยเลย เนี่ยนะคะ 600 บาท รายการที่ 25 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 26 แล้ว รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นเนื้อไม้แกะแม่นางกวักค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อไม้แกะแม่นางกวักสวยๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพดี สภาพสวยนะคะ มีรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ สวยๆเดิมๆ เห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะ ตรงใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวย มีเสียงกิ่งนะคะ รายการนี้รายการที่ 26 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 แล้วเป็นพระเนื้อผงปากน้ำรุ่นที่ 1 องค์นี้ค่ะ เป็นพระเนื้อผงปากน้ำรุ่นที่ 1 นะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆ สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับพร้อมนำไปขึ้นคอได้รายการที่27 600 บาท600 บาทค่ะรายการที่27รายการต่อไปค่ะรายการที่28แล้วนะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้ เนี่ยนะคะรายการที่28เป็นพระปูหนังเนื้อโลหะสีทองค่ะ องค์นี้ก็จะมีคราบแก่ทองให้เห็นชัดเจนเลยทั่วทั้งองค์ สภาพดีสภาพสวย นะคะมีคราบแก่ทองให้เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์ไม่ทราบกุนะคะส่วนตัวน้องไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะเป็นเนื้อโลหะสีทอง มีคราบแก่ทองสีสวยเลยค่ะรายการนี้นะคะ รายการที่28 600 บาท600 บาทค่ะรายการที่28จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสายด่วนปิดด่วนกันได้เลยสุดท้ายนี้ค่ะน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่านะคะแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลยขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ